มาว่ะมาว่ะผมว่าเขาพลาดนะรอบเนี้ยตรงข้างหน้า โดนผมแน่ ผมไม่พลาดแล้วรอบเนี้ย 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 ผมเรียนรู้แล้ว
พี่บอลป้าป้ามีร้านเติมเกม Racing Master ราคาดีๆแนะนำปะ
นี่เลยน้องชายร้าน Topupgamer เติมง่ายถูกกว่าเติมเอง รวดเร็วใช้แค่ UID ปลอดภัยไม่มี refund บริษัทจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย และยังมีบริการเติมเกมอื่นๆอีกมากมาย สแกน QR Code หรือจิ้มไปที่ลิงก์ด้านล่างใต้วิดีโอคลิปนี้ได้เลยครับ สวัสดีครับอยู่เกม Racing Master ครับวันนี้ครับมาละทำคลิปสักทีหนึ่งวันนี้ที่ทุกคนรอกันอยู่นั้นก็คือการจับรางวัลนะ ซึ่งผมบอกก่อนว่าผมจับเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็เดี๋ยวรอดูผลประกาศได้เลย ต้องบอกก่อนนะครับว่าขอบคุณมากที่ติดตามจริงๆผมก็ไม่ได้ต้องการอะไรมากแค่แบบคือแค่อยากแจกเฉยๆ <laughs> แต่ก็อ่ะให้ไหนๆก็แจกแล้วก็ตามเงื่อนไขหน่อยแล้วกันนะครับต้องทำตามเงื่อนไขนะครับผมต้องทำตามเงื่อนไขให้ครบนะครับไม่งั้นผมถือว่าโมฆะนะผมบอกแล้วนะเพราะผมคลิปผมแจ้งแล้วนะแจ้งแล้วนะว่าต้องทำอะไรบ้างแจ้งแล้วว่าต้องทำอะไรบ้างแล้วต้องทำให้ครบก็อยากแจกเพราะว่ามัน 3,000 อ่ะก็เคยคิดไว้แล้วว่าถ้าเกิด 3,000 sub ก็จะแจกขอบคุณที่ติดตามกันด้วยนะครับบอกตรงๆว่าไม่ได้ตัดเวอร์วังอะไรมากนะไม่คือไม่ได้เป็นคนไม่ได้เป็นสายตัดแบบฟึบฟับฟึบฟับเอฟเฟกต์ปังโป้งเป้งปังนะคือก็แบบตัดแบบชิวๆเอาแบบ feel ชิวๆอ่ะเพราะว่าเอาจริงในเขาเรียกอะไรหลังบ้านผมอ่ะคนที่ดูช่องผมนะก็จะมี analysis อยู่ว่าดูไวเท่าไหร่กันบ้างนะผมก็ไม่ได้อยากจะตัดชึบชับชึบชับเหมือนเมื่อก่อนด้วยครับเพราะว่าทำงานแล้วด้วยก็เลยแบบกลัวว่าจะทำได้ไม่ดีนะก็เลยไม่อยากให้คาดหวังกัน ก็จะเป็นสายชิวๆสายดูชิวๆรีวิวแบบตรงๆนะรีวิวแบบตรงแบบเล่นไม่ได้เก่ง ก็อาจจะขออภัยด้วยนะครับก็เดี๋ยวไปเล่นกันสักนิดนึงสำหรับเช้านี้นะครับขอเล่นสักนิดนึงนะเดี๋ยวเราประกาศผลนะทุกคนแล้วก็อย่าลืมมาแสดงตัวกันด้วยนะครับอย่าลืมมาแสดงตัวกันด้วยมาเล่น rank สักหน่อยเล่น rank สักนิดนึงนะครับอินเดียโพลิสว่ะ ผมจะเป็นสายแบบชิวๆอ่ะคือไม่ได้ตัดเยอะไม่ได้เอฟเฟกต์เยอะนะแล้วก็เล่นไม่ได้เก่งด้วยแต่ feel แบบ feel ดูอ่ะ feel เพื่อนอ่ะ feel เพื่อนมารีวิวให้ดูอะไรประมาณนี้นะครับ feel เพื่อนมารีวิวให้ดูอะไรประมาณนี้นะครับ คือก็ ไม่ได้แบบ คือจริงๆถ้าเกิดไม่ได้ทำงานก็คิดว่าผมจะปั้น ให้เก่งขึ้นนะแต่ทีนี้พอผมทำงานแล้วดูแบบเวลามันไม่ค่อย เวทยากแล้วเอาจริง เวลาชีวิตมันไม่ค่อยจะดีแล้วนะครับเอาเป็นอันนี้เป็นแบบเล่นขำๆดีกว่าอะไรเงี้ยนะครับ เอาเป็นแบบเล่นขำๆดีกว่า แล้วก็มาหารีวิวให้เพื่อนๆที่มีรถคันไหนอยากให้ผมรีวิวก็ส่งมาได้นะครับ <laughs> นะเพื่อนๆมีรถคันไหนใหม่ๆอยากให้ผมรีวิวก็ส่งมาได้นะครับบอกเลย เพราะผมก็ จะจัดให้ ผมก็คงไม่ค่อยได้เปิดหรอกเอาจริง โอ้ยชนว่ะผมก็คงไม่ได้เปิดหรอกนะครับแต่ก็ขอบคุณที่ติดตามกันด้วยนะครับ เพราะเดี๋ยวผมก็คง มาแจกเรื่อยๆนะแจกเรื่อยๆเพราะว่าก็อยากแจกไม่ใช่หรอกครับ
You're the fastest, unrivaled.
feel แบบ ติดตามเราก็ เอามาแจกนะประมาณนั้น feel แจก feel เลยวะ <laughs> โอ้โหนี่นะโพลิสอีกแล้วเหรอเอาอีกแล้วเหรอเอาอีกแล้วเหรอ <laughs> เอาจริงนะสำหรับคนที่ติดตามผมนะก็จะรู้อยู่แล้วว่าผมเป็นคนแจก part อยู่แล้วตั้งแต่เกมเก่าๆแล้วอย่างเกม Speed Drifter อ่ะผมก็แจกทุกเขาเรียกว่าแจกทุก season เลยนะเว้ยผมแจก Speed Part อะตลอดเลยนะครับ ผมก็จะแจกอย่างนี้แหละมาทุกครั้งคือแต่ไม่ได้แจกเยอะ ก็แจกประมาณนึงแบบพอแบบได้เล่นได้ลุ้นนะครับคือไม่ได้หนึ่งไม่ได้แค่หนึ่งอะ หนึ่งมันน้อยไป
You are speed royalty, unrivaled.
นะคือแบบ ก็ได้แจกอะคือก็ feel แบบเพื่อนๆไม่ต้องทำอะไรมากก็แค่มาดูคลิป นะแล้วก็มาลุ้นแค่นั้นเองไม่ต้องเสียแรงเลยใช่ไหม เสียแค่เวลาดู <laughs> เสียเวลาดูเฉยๆ นะเสียเวลาดูผมเฉยๆอะไรเงี้ยนะครับ แต่ก็ไม่ต้องเสียเงินไงผมก็เสียเงินให้ <laughs> นะผมก็เสียเงินให้อะไรอย่างงี้นะครับ feel แบบ feel แบบ นะครับชิวๆชิวๆโอ้ยดับ นะคือแบบอย่างนั้นไป ถ้ามีกิจกรรมอื่นเดี๋ยวก็คงมาอีกนะครับ แต่คิดอยู่ว่ารายเดือนจะแจกตอนไหนดีเพราะว่าเดี๋ยวคง แจกรายเดือนอีก
Challenging my heartbeat with that speed, aren't you?
แจกเพชรรายเดือนอีกนะครับคือไม่ได้แจกรางวัลเยอะบอกตรงไม่ได้แจกเยอะเพราะว่าถ้าผมช่องโตผมแจกเยอะใช่ไหมถ้าผมโตมากกว่านี้ผมแจกเยอะแน่นอนไม่ต้องห่วง ผมโตอ่ะสักแบบแสน sub เงี้ย <laughs> ถ้าผมแสน sub เงี้ยแล้วผมมีเงินจากมันจริงๆนะ
Countersteer promptly to correct after deviating from the route.
ผมก็แจกอยู่ แล้วพี่ ผมไม่กักหรอกแต่นี้ผมยังไม่มีอะไรเลยแต่ว่าผมก็อยากแจกไงผมก็ใช้เงินเดือนที่ทำงานนั่นแหละ <laughs> ใช้เงินเดือนที่ทำงานมาแจกนี่แหละนะครับแล้วก็ใช้เงินของสปอนเซอร์ ร้านเติมเกมเนี่ยครับ Top Up Gamer นี่แหละครับเอามาเติมให้พี่ๆด้วยนะครับก็ขอบคุณพี่ Top Up Gamer ที่ เป็นสปอนให้ผมด้วยนะครับผมขอบคุณมากมากเลยครับ ก็นี่แหละก็เลยมีเงินมาแจกพี่ๆเพื่อนๆนะครับก็แบ่งๆกันไป <laughs> แบ่งๆกันไปก็อย่าลืมแล้วกัน Top Up Gamer นะครับผมฝากไว้ด้วยมาเพื่อนๆ Red Bull Ring ว่ะทำเป็นรูปมาให้แล้วนะครับเพื่อนๆก็เข้ามาเช็คหน่อยแล้วกันดูคลิปนี้แล้วก็ดูด้วยคือผมต้องให้ดูให้จบเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าถ้าดูแป๊บเดียวเข้ามาดูกันแป๊บเดียวไม่ได้ไงคือไม่รู้กติกากันเดี๋ยวมาถามผมว่าอันนี้คือมันต้องดูให้จบอะ ต้องดูกติกาผมมีกติกาชัดเจนนะครับ คือผมแจกจริงครับแต่ก็ต้องขอให้ร่วมมือกันทำอย่างถูกต้องตามกฎระเบียบด้วยนี่อะวะตามกฎระเบียบ เรียกว่าร่วมกิจกรรมก็ขอให้ทำตามกติกาด้วยนะครับกฎกติกาทำตามครบก็แจกจริงนะครับ แต่ถ้าไม่ครบ ผมตัด <laughs> ผมบอกเลยว่าต้องดูให้จบนะผมพิมพ์แล้วผมพูดชัดเจนแล้วด้วยแล้วก็
This is the speed we need if we want to win.
คลิป thumbnail อ่ะชัดเจนแล้วนะครับ
Keep it up.
แลกๆกันแลกๆกัน คือดูให้จบหน่อยแบบว่าดูหน่อยว่าผมให้ทำอะไรบ้าง นะเพราะว่าเดี๋ยวเข้ามาแล้วแบบ เคยนะเคยมีมาแบบว่าไม่ได้กดไลค์อ่ะ ผมก็บอกอยู่ว่าให้กดติดตามด้วยไม่ติดตามแล้วมาเอาของมันไม่ได้ <laughs> เพราะว่าเราต้องทำการตามกติกาใช่ไหมเพื่อนๆพี่ๆ เอาของฟรีนะเว้ยเอาของฟรีทำตามกติกาถึงจะให้ดิใช่ไหม ไม่ทำกติกาแล้วใครจะให้ใช่ไหม นะครับ ก็เรียวๆแจกจริงก็แจกจริงไม่ได้โม้แจกจริงครับแจกจริง แต่ Z4 แม่งเล่นยากนะเอาจริง สำหรับผมอะ Z4 แม่งเล่นยาก ผมรู้สึกว่ามันเลี้ยวแล้วมันไอ้นี่ เลี้ยวแล้วมันเลี้ยวแบบเลี้ยวไปเลยมันหักไปเลย
You're fast enough.
นะครับ
Keep it up.
มาครับ ก็ประมาณนี้นะเดี๋ยวไปดูกันดีกว่ามาทุกคนได้เวลาประกาศรางวัลแล้วนะครับก็ขอแสดงความยินดีกับผู้โชคดีทั้ง3ท่านนี้ด้วยครับเย้ นะครับยินดีด้วยอย่าลืมส่งหลักฐานกันเข้ามาด้วยนะครับผมอย่าลืมส่งหลักฐานกันเข้ามาด้วยนะครับว่าทำจริงไหมทำตามครบเงื่อนไขไหมถ้าตามพูดเลยนะถ้าทำตามเงื่อนไขครบนะครับก็ได้ไปเลยแต่ถ้าทำตามไม่ครบผมต้องขออภัยจริงๆนะครับไม่สามารถให้ได้ต้องทำครบเลยเพราะผมบอกไปแล้วชัดเจนมากนะครับกติกาคือต้องเคารพกติกานะครับขอบคุณมากๆเลยครับที่ติดตามกันนะครับถึงจะไม่ได้ตัดเก่งไม่ได้ตัดเฟี้ยวไม่ได้ตัดมันไม่ได้ตัดอะไรมากแต่เอา feel เพลินผมเป็น feel เพลินนะครับเป็น feel เพลินๆดูเรื่อยๆเปื่อยๆ <laughs> ดูรีวิวแบบเปื่อยๆ real ๆนะแบบ real ๆคือผมก็ไม่ได้เล่นเก่งก็จะรีวิวแบบตามตรงไปที่จับเลยถ้าจับแล้วมันรู้สึกไม่ชอบหรือมันเล่นยากยังไงผมก็พูดตรงๆนะครับเอาตามความรู้สึกผมเพราะว่าจริงๆเอาแค่ความรู้สึกผมนะเพราะว่ายังไงผมก็ชวนให้พี่ๆลองกันอยู่แล้วนะเพราะไม่ต้องเชื่อผมหรอกไม่ต้องเชื่อผมเสมอไปนะครับเพราะว่ามันเป็นตัวผมไงทุกคนมันไม่ค่อยเหมือนกันอยู่แล้วทุกคนมันไม่เหมือนกันอยู่แล้วนะครับก็นี่นะครับขอบคุณสำหรับสปอนเซอร์นะครับ Top Up Gamer ครับขอบคุณมากครับอย่าลืมนะครับเติมเกมร้านไหนนี่เลยครับร้าน Top Up Gamer นะครับเป็นสปอนเซอร์ให้ผมด้วยแล้วก็วันนี้ผมทำให้ผมมาแจกพี่ๆกันได้นะครับขอบคุณ Top Up Gamer ด้วยครับแล้วก็ขอบคุณพี่ที่ติดตามกันด้วยนะครับอย่าลืมทักมาด้วยนะครับผมอย่าลืมทักมาด้วยนะครับช่วงนี้ไม่ได้ทำคลิปดองแล้วจะเห็นว่าผมลงคลิปช้ากว่าเมื่อก่อนนะถ้าเมื่อก่อนนี้ผมจะลงแบบวันต่อวันเลยใช่ไหมเดี๋ยวนี้ผมแบบทำงานด้วยเวลาไม่ค่อยดีก็จะพยายามเวทและหาคอนเทนต์รถใหม่ๆมาให้นะครับผมก็ขอบคุณพี่ๆน้องๆที่ให้ยืมรหัสเล่นกันด้วยนะครับทำให้ผมมีคอนเทนต์ลง <laughs> เพราะตัวเองเนี่ยไม่ได้เปิดเลยนะครับบอกตรงไม่ได้เปิดเลยช่วงนี้เซนโตผมไม่เล่นไงผมเล่นไม่ไหวเซนโตเล่นไม่ไหวผมมีชิรอนแล้วผมก็ไม่เล่นแล้วครับเซนโตอ่ะผมก็ไม่ซื้อแล้วเซนโตไอชิรอนเนี่ยไอชิรอนเซนโตนะเซนโตเนี่ยไม่ไหวเล่นยากเกินแม่งเล่นยากจริง แม่งเล่นยากจริงเซนโตอ่ะ โหดูดิมันไหลมากเลยโอ้โหมันไหลมาถึงนี่อ่ะ มันถึงไหลมานี่อ่ะพี่
Countersteer right after a spin to straighten up.
มันไหลมาถึงนี่อ่ะดูดิโอ้โหมันไหลคนนี้ผมไม่ได้เล่นนานนะเซนโตอ่ะผมบอกตรง ผมลืมความรู้สึกความไหลนี้ไปแล้วอ่ะ โคตรไหลอ่ะ ไหลแบบอันตรายมากๆทุกคน2แลบว่ะ
React quickly if the car spins and countersteer immediately.
โอ้โหยังไงก็แวะชนอ่ะ <laughs> ยังไงก็แวะชนกันหน่อยเอาจริง ดับว่ะโอ้โหดับว่ะ แย่ละแย่ละตามยากละ แย่ละแย่ละแย่ละ
Use the slipstream.
ตามยากแล้ว ตามยากแล้ว
Get ready to overtake.
นะมีโค้งนี่แหละไอ้โค้งเนี่ยจะทำให้ผม สามารถแซงได้ เออนี่แหละนี่แหละนี่แหละโค้งเนี่ยทำให้ผมแซงได้แต่เขาก็แซงกลับว่ะ <laughs> เขาชนว่ะ เขาชนก็โอกาสผมดิ โอกาสผมดิ รถแม่งขับโคตรยากแม่งขับยากจริง นะ ผมมีโอกาสที่หนึ่งไหมผมว่ายากว่ะ แต่มีอยู่นะแต่มีอยู่ถ้าตรงนี้เขาชนอะ แต่ผมก็ชนเหมือนกัน ถ้าผมไม่ชนอะนำเลย เฮ้ยโอ้โหได้อยู่ได้อยู่เฮ้ยโอ้โหกลับมาว่ะผม comeback is real อ่ะโบ โหแม่งขับยากจริง โอ้โหยี่เอ้ยโอ้โหแม่งเอ้ยเกือบเฮ้ยเกือบเข้ามาแล้ววู้ฮู้ <laughs> เซนโตแม่งขับยากจัด โหแล้วด่านไหนไม่เล่นเล่นด่านลื่นๆด้วย โอ้โหด่านนี้ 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 โอ้โหด่านนี้ด่านนี้ด่านนี้ เฮ้ยเขาชนรัวๆเลยวะ ชนรัวๆเลยวะ เฮ้ยแต่เขาคนที่หนึ่งเขาเลี้ยงเกรดดีมาก ผมไม่ค่อยได้เล่นนานนะขอโทษด้วย เฮ้ย โอเคอุ้ยเกือบ ต้องแตะเบรกไปถึง 3-4 ทีเลยนะเมื่อกี้ ต้องแตะเบรกรัวๆนะเอาจริงโหดับด้วยเวทีกูดเลย เนี่ยผมไม่ซื้อเพราะอย่างเงี้ยมันเล่นยาก มันเล่นยากเพื่อน มันเล่นยากครับพี่ๆผมดองแล้วรถตู้หน้าเราจริง ไม่ไหว ไม่ไหวจริงรถมันแรงนะแต่เล่นยากเกิน
Countersteer immediately when you spin to stabilize the vehicle.
รถมันแรงนะแต่เล่นยากเกินผมไม่เล่นผมไม่เอาละจริง ไม่ไหว รถมันแรงแต่เล่นยากผมไม่เอา <laughs> ไม่เอาจริงนะมันเล่นยากเล่นยากไม่ไหวไม่เอาดีกว่ามาครับขออนุญาตตาสุดท้ายหน่อย ดูดีว่าจะล้มไหมจะไหวไหมอุ้ยโอ้โห ต้องดิฟตรงนี้ดีๆอ่ะถ้าดิฟตรงนี้ดีๆมีโอกาสขึ้นนำสูงมาก ต้อง ชิดขอบแบบขอบชีสไป
Countersteer is how you stabilize the car.
ทุกคน ต้องชิดขอบแบบขอบชีสนะ โอ้โหแล้ว ชนขอบเลยไง แล้วขอบชีสแบบจังหนับเลย <laughs> ขอบชีสแบบจังหนับเลยนะ เฮ้ย ผมดิฟนี่ไป
Pay attention to direction control while drifting and countersteer promptly to straighten up.
ดิฟบานไป แตกเลยดิฟบานไป ต้องไม่บานกว่านี้ถ้าบานกว่านี้จะแบบเมื่อกี้ทุกคน เดี๋ยวไม่เป็นไรเดี๋ยวเอาใหม่ต้องหักแบบหักเลยเว้ยหักก่อนนะล่วงหน้า เล่นเซนโตอ่ะ หักแดงแล้วล่วงหน้าไม่งั้นแม่งเล่นคุมยากเนี่ยต้องหักแดงล่วงหน้าแล้วค่อยไหลเขียว เนี่ยไหลเขียวแล้วเลี้ยง3ออกเลี้ยงเกียร์3ออกอ่ะ
Let's go! Push through the speed limit!
เป็นไงสอนทำเป็นสอนไอ้บอล แต่เล่นไม่รู้เรื่อง <laughs> แต่เล่นไม่ได้เรื่องฮัลโหลขอโทษด้วยทุกคน อ่ะโอเคได้อยู่ได้อยู่ ข้างหน้าเขาเมมจัดเลยวะ เอาอีกแล้วมุมเดิมเลยวะ มา
Great job! First place is just ahead!
ว่ะ ผมว่าเขาพลาดนะรอบนี้ตรงข้างหน้า โดนผมแน่ ผมไม่พลาดแล้วรอบเนี้ย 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 ผมเรียนรู้แล้ว ผมเรียนรู้ quick my turn quick my turn bro เอ้าเฮ้ยโอ้โหไม่ทัน <laughs> ผมเครื่องดับ
Pull the handbrake when you touch the reference point.
ผมเครื่อง ดับซวย ไม่ทันแล้ววะ ไม่ทันแล้ววะ เฮ้ย ไม่ทันแล้ววะไม่ทันแล้ววะชนด้วย อ้ายยูฮู <laughs> จบจัดเลยว่ะจบจัดเลยว่ะทุกคนนะครับก็ขอบคุณมากๆเลยที่ติดตามกันด้วยนะครับขอบคุณมากเลยครับแล้วก็เท่านี้แหละนะครับวันนี้มาแจกเท่านี้ขอบคุณมากๆที่ติดตามกันด้วยถึงจะคลิปอาจจะไม่สนุกมากไม่สนุกเลยหรือแบบอาจจะไม่ค่อยเบื่ออะไรอย่างนี้ต้องขออภัยด้วยนะครับเพราะว่าผมอยากจะทำแบบชิลๆแล้วไม่ได้อยากจะแบบวิบวับวิบวับเหมือนเมื่อก่อน <laughs> ก็โตขึ้นแล้วด้วยนะก็ประมาณนี้ก็ไว้เจอกันคลิปหน้าครับคลิปหน้าจะเป็นอะไรไว้ติดตามชมกันมาได้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ บุยบุย
อยากอยู่กับเธอยันเช้าตอนอากาศหนาวๆมันก็คงจะดี มีเธออยู่ตรงนี้ babe อยากให้เธอได้รู้ฉันจะไม่ไปไหน